ช่วงโซนสุขภาพใจวันนี้นะครับ เราจะมาพูดคุยถึงเทรน self compassion ครับ ว่าดีกับเรายังไงครับ
วันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรดลดาวงศ์ธีรธรผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาการปรึกษา อาจารย์ประจำสาขาภาควิชาจิตวิทยาปรึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา มาพูดคุยกับเราวันนี้ค่ะ และตอนนี้เราอยู่กับอาจารย์ตามแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ตามครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อาจารย์ขาสังคมปัจจุบันเนาะหลายๆคนก็บอกว่าคำนึงถึงคนอื่นมากกว่าตนเองเช่นเราเกรงอกเกรงใจคนอื่นมากเลยแล้วก็บางอย่างพอเราเกรงอกเกรงใจคนอื่นเราก็มารู้สึกแบบกดดันตัวเองทีหลังมารู้สึกว่าเครียดกับตัวเองทีหลังเพราะว่าด้วยความที่เราอาจจะไม่ได้สนใจตัวเองมากเท่ากับคนอื่นทีนี้อยากให้อาจารย์พูดถึงเรื่องของ
อืม ตัวเอง ครับ
self compassion นิดนึงค่ะว่ามันคืออะไรแล้วมันช่วยเราได้ยังไงบ้างค่ะ
ก่อนอื่นเราก็นึกถึงที่ ที่ ที่น้องโบตันพูดว่าเรามักจะนึกถึงคนอื่นมากกว่าตัวเองใช่ไหมคะ
อืมครับ
อืม
มันเป็นเรื่องราวเดียวกับที่เวลาเราเข้าใจเหมือนกันว่าเราเมตตากรุณาต่อคนอื่น
อืม
กลับกันแค่ตัดจากคำว่าคนอื่นมาเป็นตัวเอง
อืม
อืม
เราใจดี ความ ความเมตตากรุณาเนาะ มันก็หมายถึงความใจดี
ครับ
อืม
ความอ่อนโยนนุ่มนวล ความรับรู้ในตัวเองในทัศนคติที่แบบว่ากับตัวเองในทางบวกอะค่ะ
ครับอืม
อืม
เรา เราพยายามเข้าใจคนอื่น เข้าอกเข้าใจคนอื่นทุกอย่าง
อา ครับ
อืมอืม
ไม่เป็นไร ฉันให้อภัยเธอ
อืม
<chuckles>
นี่กลับมาความหมายของเมตตากรุณากับตัวเองก็คือ
ครับ
เราจะมีมุมมองกับตัวเองในเชิงบวก แล้วก็มีการรับรู้กับตัวเองที่เข้าอกเข้าใจตัวเองโดยปรับทัศนคติทางลบให้มันลบออกไปจากตัวเองอะค่ะ
อืม ครับอืม
อืม
แล้วก็รักตัวเองขอบคุณตัวเอง
อา
อืม
ครับ แสดงว่าเอ่อการรักตัวเองหรือการเมตตาตัวเองเนี่ยแสดงว่ามีความสำคัญมากๆเลยใช่ไหมครับ
สำคัญค่ะพี่ป๊อก เพราะว่า
อืม
บางทีเรารู้สึกว่าคุณภาพชีวิตเรา เราอยากจะเป็นคนดีในสังคม เราอยากจะเป็นให้ ให้คนยอมรับเรา เรามักจะบอกว่า โอ้ คุณลักษณะอันดับหนึ่งที่เธอชอบฉัน หรือฉันชอบเธอคือต้องเป็นคนที่มีเมตตา ต้องเป็นคนที่กรุณากับคนอื่นได้นะอ่าเราจะเลือก
ครับ อา ครับ
แต่อันนั้นบางทีมันอาจจะเป็นภายนอกที่จะพูดไปแล้วมันก็อาจจะไม่ทั้งหมดของหัวใจของเราที่เราจะยอมยอมเข้าใจจริงๆ เราอยากจะเป็นบุคลิกภาพแบบนี้ คุณลักษณะแบบนี้แต่ถ้าปรับกันว่าเรากลับเอาคุณภาพของใจตรงนั้นมาใช้กับตัวเอง
ครับ อืม
ให้เปรียบเหมือนกับว่า เราเป็นเพื่อนกับตัวเองอะค่ะ
อืม
อา
เราอยากจะปฏิบัติกับ กับเพื่อนคนนี้อย่างไร
ครับ
เราดูแลอย่างไร เข้าอกเข้าใจกับเขายังไง
อืม
อืม
มองเขาเคียงข้างตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
มันจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะพาให้
อืม
ให้ตัวเราอยู่บนโลกใบนี้ได้อย่างที่ไม่ได้ ไม่ได้รับสภาพกดดัน เพราะว่ามันไม่มีใครที่จะเข้าใจเราอย่างแท้จริงเท่ากับตัวของเราเอง
อืม ตัวเราเองอืม
อ๋
ครับ อืม
อ ก็คือเหมือนกับว่า คือนอกจากที่เราจะใส่ใจคนอื่นแล้วเนี่ย ทุกคนใส่ใจคนอื่นหมดเนาะเพราะว่ากลัวว่าคนอื่นจะไม่รักเรากลัวว่า
ครับ อืม
เออ เดี๋ยวคนอื่นจะคิดกับเรายังไง
ครับ อืม
แต่เราก็คือพอเราไม่ได้มองว่าตัวเองคือเพื่อนคนหนึ่งเหมือนกัน
อืมอืม
อันนี้คือสำคัญ แล้ววิธีการที่เราจะหันมาสนใจตัวเอง
อืม
ให้ อ่า ตัวเราเองเป็นเพื่อนเราแบบเนี้ยค่ะ
อืม
มันมีวิธีการทำยังไงบ้างคะอาจารย์
เป็นเหมือนกับพูดง่ายๆเหมือนเราเป็นเพื่อนสนิทกับตัวเราเองเนาะ
ครับ
เราก็อยู่บางทีเรามักจะคุยกับตัวเองใน
อืม
ในด้านลบอะค่ะ
อา
อืม
เรามักจะเบลมกับตัวเอง เพราะเราค่อนข้างตั้งกรอบและคาดหวังกับตัวเองค่อนข้างสูงจริงไหมคะ
อืม ครับ
อืม
กับคนอื่นเนี่ยเราเข้าใจได้ เพราะเขาคือคนอื่นเอาแค่
อืม
อา
นี้เรารับได้นะ
อืม
วันนี้
ครับ
อ่า รถคันนี้ปาดหน้าเรา
อา
อืม
เราก็บอกว่าไม่เป็นไร เขาคงรีบ
อ
เขาคงมีเรื่องราว
ืมให้อภัยเขา
ให้อภัย
อ่าเราเข้าใจแต่ถ้าเราไปไม่ทัน
อืม อา
อา
เราจะรู้สึกว่าโมโหเกรี้ยวกราดตัวเอง
อา
เออ
รู้งี้ทำไมอะ
อืม
อีกนิดนึง เราจะเฝ้าวนเวียนตำหนิตัวเอง
เออ
อาใช่
โกรธตัวเอง
โมโหตัวเองเออ
ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็บางทีเราก็จะลงโทษตัวเองด้วย
อ
ครับ
ื
คราว
อืม
ม
หน้าไม่เอานะ
อื
ต่อไปต้องดีกว่านี้นะ
ม
ครับ
มันต้องอย่างนี้สิ
อื
แล้วฉัน
เออ
ม
ก็จะมีภาพตรงนี้เหมือนกับถ้าต่อไปเลยก็คือทฤษฎีของดอกเตอร์นิฟนะคะ ท่านก็คิดขึ้นมาว่าการที่คนเราจะอยู่ในโลกใบนี้ได้ที่มันเปลี่ยนแปลงเนาะ
ครับ
ท่านบอกว่าคนเราควรจะนอกจากที่เราจะเมตตากรุณากับคนอื่นแล้วเราต้องกลับมาเมตตากรุณากับตัวเอง
อืม อืม
เขาก็จะแบ่งเป็นว่าเราจะควรจะต้องอันที่หนึ่งก็คือเราควรจะใจดีกับตัวเองค่ะ
อืม อื
ครับเออ
ม ๆ
ให้มองตัวเองเหมือนที่เราพูดไปตอนต้นว่าเป็นเพื่อนสนิท
อืม
อืม
ใจดีกับตัวเอง โอบอ้อมอารีอ่อนโยนกับตัวเอง
อืม
เรียนรู้ที่จะรักตัวเองเหมือนที่เราต้องการความรักจากคนอื่น
ครับ
อืม
เพราะแท้ที่จริงแล้วมันไม่มีใครที่จะให้ความรักเราได้เต็มที่เท่ากับตัวเอง
อืม
เพราะว่าเราจะรู้ว่าเราต้องการอย่างไร
อืม
ครับ
เราจะรู้ว่าเราต้องการเหมาะสมเพียงพอขนาดไหนเมื่อ
อืม
อืม
เรามองตรงนี้ได้ เราจะนุ่มนวลและอ่อนโยนกับตัวเองได้
ครับ
อืม
อันที่สองก็คือว่าเราให้มองความเป็นมนุษย์ว่า อ่า ทาง ตะวันตกเขาก็มองมาเหมือนกันว่า เมื่อเราเป็นมนุษย์ทุกอย่างมันหาไม่ที่จะสมบูรณ์แบบ สมบูรณ์แท้ไม่มีใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ครับ
ไม่มีค่ะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันอาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตมันจะมีทั้งทุกข์และสุข
อืม
เขาก็บอกว่าการที่เราจะเมตตาต่อตัวเองได้ ให้เราเข้าใจความเปลี่ยนแปลงตรงนี้
อืม
เรียนรู้ที่จะอยู่กับสุข แล้วก็ยอมรับเมื่อมันเกิดทุกข์
อืม
ชีวิตมันจะต้องมีทั้งสองด้านนะคะ
ครับ
เมื่อเราเข้าใจว่า โอ้ไม่ว่าจะมีการพบกับสิ่งที่รักก็เป็นสุขเนาะพลัดพรากจากสิ่งที่รักก็เป็นทุกข์ได้
อืม
โลกใบนี้เปลี่ยนแปลงได้สัจธรรมเปลี่ยนแปลงเราเข้าใจก็เข้าใจโลกชีวิตก็เป็นตัวประกอบที่สองที่จะทำให้เรามีความเมตตากรุณาต่อตัวเอง ต่อมาอันที่สามเวลาจะทำอะไรต่างๆ เรามักจะบอกว่า อย่าหลุดนะสติ
อืม
อย่าหลุดนะสติ เพราะฉะนั้นสติ mindfulness เป็นอย่างหนึ่งที่จะทำให้เรามีความเมตตากรุณาต่อตัวเอง เราจะใคร่ครวญเรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้นอย่างจริงแท้ค่ะ แล้วเวลาเราจะให้ความเมตตาต่อตัวเอง เราจะมีมุมมองบวก ซึ่งบวกต้องเป็นจริง เพราะเราเข้าใจในเรื่องราวที่เป็นจริงและมีสติว่าอ๋อเต็มที่แล้วนะ ใช่แล้วนะ ณ วันนี้ที่เดินทางมาขนาดนี้เก่งมากละ เมื่อเรื่องราวมันเกิดแล้วอะไรที่ฉันสามารถจัดการกับมันได้ และอะไรที่นอกเหนือกับอำนาจตรงนั้น นั้นจะถามตัวเองว่าเต็มที่ของฉันทำได้แล้ว stop
บางคนแบบว่าฉันต้องสมบูรณ์แบบ
อืม
ฉันจะแบบผิดพลาดไม่ได้ แต่จริง ๆ คือชีวิตของเรามันไม่ใช่มันอาจจะมีแบบว่าสะดุดบ้าง
ครับ อืม
ทุกข์บ้างสุขบ้างอยู่กับมันให้ได้
สลับกันไป
ใช่ แต่ทีนี้บางคนบอกว่า ฉันไม่สามารถทำได้ ฉันไม่สามารถแบบให้อภัยตัวเองก็ไม่ได้เผลอทำผิดบางคนอ่ะเผลอทำผิด
อืม ครับ อ่า
เราก็แบบฉันผิดไปแล้วอะก็รู้สึกผิด เสร็จปุ๊บ ก็ยังตอกย้ำกับความผิดของตัวเองอยู่อย่างนั้น แล้วก็ไม่รู้จักให้อภัยตัวเอง อันเนี้ยยากสำหรับคนที่เขาแบบว่าเป็นคนที่คิดแบบสมบูรณ์แบบ อันนี้เราแก้ยังไงดีคะอาจารย์
มันต้องฝึกนะคะ เพราะว่ากว่าที่เราจะลงโทษตัวเองเราใช้เวลานานไหมคะ
อืมโอ้โหแป๊บเดียวค่ะ
กว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเราลงปุ๊บปุ๊บแป๊บเดียวปิดเพราะมันเป็นความเคยชินไงคะ
พอผิดปุ๊บ อืม
เพราะเราเวลาเราเกิดเรื่องราวก็ตามในสังคมทุกอย่างอะค่ะ
ครับ
เวลาเกิดเรื่องเราไม่ค่อยถามต้นเหตุ เรามักจะถามว่าเรื่องนี้ใครผิด
อ่า
ที่ทำงานทุกที่ก็เหมือนกันค่ะ
ครับ
สมมุติว่าเรากำลังทำอยู่อย่างเงี้ยแล้วเสียงหายไป
อืม
เราจะหาแล้วว่าเกิดจากอะไร แล้วเราก็จะมีคำบอกว่า ใครทำ
อ่า
ใครทำเรื่องนี้มีอะไรต้องมีคนรับผิดชอบ
ครับ
เพราะฉะนั้นพอเวลาเกิดเรื่องกับตัวเองอะค่ะ
ครับ
หรือเรื่องราวที่เราไม่สามารถก้าวผ่านไปได้
อืม
เราก็ต้องกลับมาลงโทษที่ตัวเอง
อ่า
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะกลับมาให้อภัยตัวเอง เรียนรู้ที่จะรัก เราต้องฝึกมันค่ะ แต่อันดับแรกเราต้องฝึกมองอย่างแท้จริง ฝึกมุมมองทางบวกของชีวิต และที่สำคัญที่สุดเราต้องยอมรับตัวเอง
ครับ
ยอมรับความเป็นจริงของชีวิตให้ได้ เหมือนหลักสัจธรรมที่บอกตอนต้นนะคะ
อืม
อันดับต่อมา
ครับ
คือ เราไม่สามารถจะไปถามหาการให้อภัยจากคนอื่นได้เลย
อืม
มันไม่หายอะค่ะ ถ้าเราไม่ให้อภัยตัวเองก่อน
อา
อื
อืม ครับ
ม คือเราต้องให้อภัยตัวเองก่อน
อืม
แล้วเราจะให้อภัยคนอื่นได้
อืม
ค่ะ เพราะว่าเราเหมือนกันค่ะ
อืม
ถ้าเรารักตัวเองอย่างแท้จริง
อืม
เราก็จะรักคนอื่นเป็นอย่างแท้จริงนะคะ
อืม
หรือเราเมตตากรุณาต่อตัวเองเราก็อกเข้าใจตัวเอง
อืม
ครับ
อืม
เราก็จะเข้าอกเข้าใจคนอื่น
เข้าใจคนอื่นด้วย
อ๋
อภัยก็เหมือน
อืม
อ
กัน อ๋อ ฉันให้อภัยตัวเองได้ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น
อืม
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 มีโอกาสและเวลาฉันจะเดินหน้าแบบมันใหม่
ครับ
ณเวลานี้โอเค
อืม
ในทุกๆเรื่องที่เกิดแล้วอะค่ะ มันมีเรื่องดีๆอยู่ตรงนั้นนะคะ
อืม ๆ
อืม
ถ้าเราใช้เมื่อกี้เราพูดว่าองค์ประกอบหนึ่งคือสติใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
เรามองสติอย่างชัดเจน มองอย่างเข้าใจ
อืม
ใคร่ครวญ แล้วก็ยอมรับมัน เราก็จะเห็นว่า
อืม
อ๋อ ที่ผ่านมามันมีอะไรเกิดขึ้นกับเรานะ
อา
ในมุมมองบวกของชีวิต
อืม
ครับอืม
อืม
แล้วพอเราฝึกตัวเองจนเป็นแบบนี้ ผลที่ได้มันก็จะทำให้เราไม่กดดันตัวเองพูดง่ายๆ
อืม
อืม
ก็คือยืดหยุ่นกับตัวเอง ยืดหยุ่นกับหัวใจตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ
อา
อืม
ครับ ครับ
เหมือนเราจะต้องดูพื้นฐานความเป็นจริงของเรา
อืม
ยอมรับมันค่ะ
เป็นหลัก
ยอมรับเลยเรามองเห็น
อือๆ
อืม
แต่เราบางคนมองเห็นนะคะ ก็เห็นน่ะแต่ว่า
อืม
ฉันไม่ยอมรับ
อืม ค่ะ ถ้าสมมุติบางคนบอกว่า ฉันก็ดูตามความเป็นจริงแล้วแหละว่า ความเป็นจริงของเราก็ไม่ได้เข้าข้างตัวเองเนาะ
อา
เออ ความเป็นจริงมัน <tsk> มันได้อะ แต่ก็ ก็เลยคาดหวังไป แล้วพอมัน มัน มันผิดหวัง
อืม
เราก็ต้องย้อนกลับมาว่า พอผิดหวังก็ต้องให้อภัยตัวเองให้ได้
ค่ะก็เพราะโลกเป็นจริงมันไม่ได้มีหนึ่งเดียวนี่ค่ะ
เหมือนกัน อา
อืม
อะฮะค่ะ
อา
ทีนี้อยากจะทราบอย่างหนึ่งค่ะอาจารย์ บางคนเขาอาจจะคิดว่า เอ๊ะ การให้อภัยตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี
อืม
แต่ทีนี้พอ มาให้อภัยตัวเองแล้วกลัวว่าจะแบบ อุ๊ย เดี๋ยวพอให้อภัยตัวเองบ่อย ๆ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มไม่มีความหวัง ความคาดหวังแล้ว แล้วจะทำให้แบบเราใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อย ไม่มีเป้าหมาย
อืม
ไม่มีจุดหมายไหม เพราะว่าบางคนบอกว่า เมื่อกี้พอมันย้อนไปที่ ที่บอกว่า พอเราคาดหวังเยอะ ใช่ไหมคะพอเรา
อือฮึ
พอเราคาด ค ต้อง ต้องลดความคาดหวังลงนิดหนึ่ง เหมือนใจดีกับตัวเองเมตตากับตัวเอง
อืม
ใช่ไหมคะ แต่ว่าบางอย่างก็ต้องใช้ความหวังและการคาดหวังในการที่ก้าวเดินต่อไปในชีวิต
อืม
แบบเนี้ยมันจะ แย้งกันไหมคะอาจารย์?
มันไม่แย้งถ้าเราทำทุกอย่างให้มันพอดี
อืม อืม
แล้วก็ไม่ เมื่อกี้ตอนต้นๆที่อาจารย์ตามพูดว่าเราไม่ยึด
อ
อืม
เราไม่ยึด
า
เรายืดหยุ่น เราทำตัวเป็นเหมือน
อืม
<chuckles> ไม่รู้สมัยก่อนเรียกหนังสติ๊กหรือหนังยางอะค่ะ
อาหนังสติ๊กอาครับ
หนังยางมันน่ารักนะคะเพราะว่า
ค่ะ
อืม
ต่อให้เรายืดมันขนาดไหนไปรัดกล่องรัดของมันจะกลับมาสู่วงเดิม
เออ อื
อ๋อ
ม
แต่เราต้องยืดมันให้พอเหมาะนะคะ เพราะที่ยืดมากๆมันก็
ขาด
เอออา
อ่าใช่ค่ะ มันก็จะขาดได
<laughs>
มัน มันก็
อ
้
ตึงมาก
ตึ
า
แบบถ้าเกิดตึงตลอดเวลาก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ
งมากก็ตึงๆใช่พอเวลาที่มันไม่ถึงเวลาตึงเราก็ผ่อนคลายกลับมา
อื
อา ครับ
มันเหมือนกันแบบว่าทำ
ความหวังของเราก็เหมือนกัน
ถ้า
ความหวัง
อย่าแบบว่าตึงจนเกินไป
ครับ
อย่าไปยึดมัน
อา
เออ
ถ้ายึดมั่นปุ๊บอาจจะขาดได้เหมือนกับหนังยางที่อาจารย์เปรียบเทียบไว้เนาะ
ขาดอืม <chuckles> ย ยกตัวอย่าง
แต่ถ้าสมมุติว่ามันขาดไปแล้ว มันผิดหวังไปแล้วก็ย้อนกลับมาใหม่
อืม
ก็ค่อยๆใคร่ครวญกับณปัจจุบันเนี้ยที่มี
อา
ดีที่สุดที่มีค่าที่สุดคือ
อืม
ตัวเราและลมหายใจของเรา
ค่ะ
ครับ
ตราบใดที่สุดที่เรายังมีชีวิต
ถ้าสมมุติจะพูดถึงเรื่องของการแบบว่าเมตตาต่อตัวเองอะนะคะ พอทำแล้วชีวิตเราเปลี่ยนไปยังไงบ้างคะอาจารย์
อย่างแรกที่ที่เรารู้สึกนะคะเวลาที่ต้องถามพี่ป๊อปก่อนนะกลับมาถามพี่ป๊อปช่วยอย่างสมมติว่าทำไมพี่ป๊อปถึงอยากอยู่กับคนที่ใจดีอยากอยู่กับคนที่เมตตากับพี่ป๊อปคะ
ครับ อืม ครับ
อืม
อืม เพราะเรารู้สึกว่า เราอยู่กับคนที่มันสบายใจ
เย็น
เย็น มีความสุขนะ
อืม
แล้วแบบว่าเราเหมือนกับเราไม่ ไม่ ไม่ค่อย เขาเรียกอารมณ์เราไม่ค่อยร้อนเพราะเห็น
เหมือนอยู่กับอาจารย์ตามเออ
ใช่เราก็จะเย็นสบาย
ใช่ไหมคะ
เออ
เพราะฉะนั้นพอพอเราทำอย่างนี้เรา
อืม
อืม
เราอยากอยู่เพราะฉะนั้นพอกลับมาเริ่มที่ตัวเองเราก็จะเริ่มมีความสุขและที่สำคัญเรามีคุณค่าเพราะเรามองตัวเองอย่างยอมรับเราบอกว่า
อือฮึ อืม อืม อืม
ครับ
ต้องยอมรับใช่ไหมคะ
อืม
เราเข้าใจว่ามนุษย์สามารถผิดพลาดได้
ครับ
สามารถมีทั้งสุขและทุกข์แล้วเราก็มีสติในการใช้ชีวิต
อืม อืม
อืม
เพราะฉะนั้นตราบใดก็ตามเมื่อเราเมตตากรุณาต่อตัวเอง
อืม
ครับ
อืม
เราก็จะไม่ใจร้ายกับตัวเองและไม่ใจร้ายกับคนอื่น
อ
อืม คืรับ
มอันนี้คือสิ่งสำคัญที่ทำแล้วมันจะดี
ใช่ครับ ดีเออ
กับสังคมด้วย
ครับ
ค่ะ
และยิ่งในยุคสังคมปัจจุบันเนี่ยครับ อยากให้อาจารย์แบบแนะนำหน่อยว่า ว่าใน ในยุคของเราเนี่ยมันเป็นยุคของเล็กอะ อ่า ทุกอย่างมันเร่งด่วนไปหมดเลยเนาะ
อืม
มีทั้งเทคโนโลยีที่เข้ามาเนี่ย
อืม
เราเอาศาสตร์อันเนี้ยครับ คือการให้อภัยกับตัวเองมาใช้ ถือว่าในยุคนี้เหมาะไหมครับ?
ดีค่ะแต่ว่ามันมันมันน่าจะเอามาใช้แต่เวลาจะใช้เราอาจจะต้องพิจารณานิดนึงว่าอ่าอย่างที่เราเจอบ่อยๆเนี่ยจะเป็นทางโซเชียลเนาะ
เออ ใช่ครับ
พอเอาเข้ามาแล้วโอ้แล้วยังไงดีฉันไม่เหมือนกับเขาฉันฉันจะต้องแย่เราจะ
อืม
blame ตัวเองว่า
อืม
ก็ต้องมาใคร่ครวญพิจารณาเรียกว่าตัดโดยใช้เมื่อกี้เราพูดกันถึงเรื่องสติใช่ไหมคะเพราะเวลาเอามาอันแรกก็คือรับรู้
ใช่ครับ
อืม
บริโภคข่าวสารยังมีสติ
อื
อืม
ม ๆ ๆ
สติแล้วจะรู้สึกว่าถ้ามันเข้ามาแล้วทำร้ายตัวเอง
อืม
เราต้องตัดออกนะ
ครับ
อืม
เหตุผลอะไรที่ฉันไม่เหมือนคนอื่นมาตรฐาน
อืม
ที่คนอื่นวางไว้
อืม
มันตรงไหนที่มันตรงกับฉันต้องถามคำนี้นะคะว่า
อืม
อืม
ครับ
ตรงไหนที่ตรงกับฉันแต่ไม่ใช่มาตรฐานเขาแล้วฉันต้องวิ่งไปให้ถึง
อืม เออ
อืมอืม
ครับ
ต้องตรงกันกับเราอืม
เสื้อ ใช่ใช่ค่ะใช่
เออ จริงมาตรฐานแต่ละคนเราไปใช้ด้วยกันไม่ได้
เออ ก็มันจะไม่เหมือนกัน ไม่เท่ากั่น
ใช แล้วเราก็จะตึงไปเออ
ตึง ความสามารถของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอีกนะครับอืม
อาถูกค่ะใช่
เหมือนกับเมตตาก็เหมือนกันเหมือนความดีอะค่ะ
อา
เราจะมองคนว่าดีดีแต่ละคนคือมันอาจจะไม่เท่ากันและไม่เหมือนกัน
อืม อืมอือ
ครับ
ๆ ๆ ๆ
เราอาจจะโกรธที่คนนี้ไม่ดีกับฉัน
อืม
อืม
เราอาจจะโมโหที่คนนี้ไม่ไม่เข้าใจฉัน
อืม
อืม
เราเที่ยวตามหาจากคนอื่นซึ่งโซเชียลเราก็ไม่รู้จักนะเขาอาจจะ
อืม
ครับ
อืม
ไม่วิพากษ์วิจารณ์เราก็ตาม
ครับ
อื
เพราะฉะนั้นคนที่จะเข้าใจตัวเองได้ดีที่สุดก็คือ
ตัวเราอืม
เรา พอเราเข้าใจตัวเราชัดเจนเมตตาไม่ใจร้ายกับตัวเอง
อืม
วันนี้ทำงานหนักพี่ป๊อปกลับไปพักผ่อนน้องโบ
ครับ อ
อืม
ตันกลับไปนวดไปสปานะใจดีกับตัวเองเข้าใจตัวเอง
า <chuckles> เออ
แต่เราต้องบอกตัวเองว่าฉันจะพอแค่ไหนฉันจะรักแค่ไหน
ๆครับ
อืม
อืม ๆกลายเป็นเปิดรับ
มันสามข้อตามว่ามันใช้ได้ดีเลยพี่ป๊อปก็คือยอมรับเนาะใจดี
อืม ครับ
แล้วก็สร้างความเข้าใจที่แท้จริงว่าเออยอมรับได้ว่าชีวิตมีทั้งทุกข์และสุขแล้วก็มีสติ
อืม ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็สุดท้ายที่แบบว่ารู้สึกอยากจะบอกทุกคนเลยว่าให้รู้ว่าชีวิตนี้มันแพงนักอะค่ะ
อือฮึ อืม
เรียนรู้ที่จะรักเราให้มากที่สุดรัก
อืม
ครับ
ตัวเอง แล้วมันจะไปรักคนอื่นได้ดีอะ
อา
ค่ะ
ครับ
ค่ะ อยากให้อาจารย์ตามทิ้งท้ายสรุปเกี่ยวกับเรื่องของการเมตตาตัวเอง Self Compassion ว่าเราจะต้องทำยังไงดี ง่ายๆสั้นๆ เข้าใจง่ายๆเลยค่ะอาจารย์
เราอยากให้คนอื่นปฏิบัติกับตัวเราอย่างไร
อืม
ให้เราเริ่มปฏิบัติกับตัวเองค่ะ
อืม อืม
เราอยากได้ความรัก อยากให้คนอื่นใจดี เราก็ใจดีกับตัวเอง
อืม
ครับ
ก่อนที่เราจะไปถามหาคนอื่น
อืม อืม
เพราะสุดท้ายแล้วคนที่จะอยู่เคียงข้างกับเราก็คือตัวของเราเองค่ะ
อืม ค่ะ คุณผู้ชมได้ฟังแล้วนะคะว่าไม่มีใครเข้าใจเราได้ดีเท่ากับตัวเรา ฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะต้องมีความเมตตาให้กับตนเองนั้นก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะให้ชีวิตมีสมดุลไม่ตึงไปไม่หย่อนไปหรือว่าทำอะไรผิดพลาดไป ก็ลองย้อนมาให้อภัยตนเองนะคะ ก็จะทำให้จิตใจเราดีขึ้น และพอเราดีเราก็จะอยู่กับคนอื่นอยู่ในสังคม สังคมคนรอบข้างก็จะรู้สึกดีกับเราไปด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์ตามมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับอาจารย์ตามครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
Self compassion หรือความเมตตา ความใจดี ความกรุณา และความเข้าใจที่คุณมีให้กับตนเอง โดยเฉพาะเมื่อคุณประสบกับความล้มเหลว ผิดพลาด สิ่งนี้คือการประพฤติในทิศทางเดียวกันกับการดูแลเพื่อนของคุณในยามที่เขาได้ทำผิดพลาด หรือมีความทุกข์ ซึ่งวิธีการเพิ่ม self compassion ให้กับตนเอง เป็นเรื่องที่ต้องอาศัยเวลา โดยคุณสามารถเริ่มต้นด้วยการลดการตัดสินใจที่มักจะเกิดขึ้นกับตนเอง ลดความสมบูรณ์แบบของตัวเองลง เพิ่มการขอบคุณให้กับตนเอง และให้อภัยตนเองเสมือนเพื่อนคนหนึ่งที่คุณรักและเข้าใจ การรู้จักตัวเองด้วยการรู้เป้าหมายระยะสั้น เป้าหมายระยะยาว คุณค่าที่ตนเองมี และข้อดีของตนเอง จะช่วยทำให้คุณได้เห็นแง่มุมต่างๆ ที่อาจจำเป็นในการช่วยให้คุณมีคุณลักษณะของ self compassion ได้มากขึ้น
มาร่วมบอกร่วมแชร์สิ่งดีๆ โซนสุขภาพดี ที่ H Zone H Zone โซนสุขภาพดี